ยินดีต้อนรับคณะกรรมการการประเมินผลการปฏิบัติงาน ข้าราชการครู และบุคลากรทางการศึกษา เพื่อให้มีวิทยาฐานะและเลื่อนวิทยาฐานะชำนาญการพิเศษด้วยความยินดียิ่ง ประวัติผู้ขอรับการประเมิน ข้าพเจ้า นางสาวทิพย์สุดาศรีละบุตร เกิดเมื่อวันที่ สิบเจ็ด กันยายน พุทธศักราช สองพันห้าร้อยยี่สิบแปด อายุ สามสิบห้า ปี ภูมิลำเนา อาศัยอยู่บ้านเลขที่ แปดสิบห้า หมู่ที่สอง ตำบลเมืองทอง อำเภอเมือง จังหวัดร้อยเอ็ด ประวัติการศึกษา สำเร็จการศึกษาระดับชั้นมัธยมศึกษาตอนปลาย โรงเรียนสตรีศึกษาจังหวัดร้อยเอ็ด สำเร็จการศึกษาระดับปริญญาตรี คณะศึกษาศาสตร์ สาขาสังคมศึกษา เกียรตินิยมอันดับสอง มหาวิทยาลัยมหาสารคาม จังหวัดมหาสารคาม ประวัติการรับราชการ ได้รับการบรรจุแต่งตั้งเป็นข้าราชการครู ตำแหน่งครูผู้ช่วย โรงเรียนโคกยางวิทยา อำเภอปราสาท จังหวัดสุรินทร์ สำนักงานเขตพื้นที่การศึกษา มัธยมศึกษาสุรินทร์ เมื่อวันที่หนึ่งสิงหาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบห้า ปัจจุบันดำรงตำแหน่งครู วิทยาฐานะ ครูชำนาญการ โรงเรียนท่าตูมประชาเสริมวิทย์ อำเภอท่าตูม จังหวัดสุรินทร์ สำนักงานเขตพื้นที่การศึกษา มัธยมศึกษาสุรินทร์ รวมอายุราชการ แปด ปี งานที่ได้รับมอบหมาย หนึ่ง ด้านการสอน ปฏิบัติหน้าที่การสอนรายวิชาสังคมศึกษา ศาสนา และวัฒนธรรม และวิชาประวัติศาสตร์ในระดับชั้นมัธยมศึกษาปีที่หนึ่ง สอง งานพิเศษที่ได้รับมอบหมาย หัวหน้างานธุรการ หัวหน้าระดับสายชั้นมัธยมศึกษาปีที่สอง หัวหน้างานทัศนศึกษา หัวหน้างานหนังสืออนุสรณ์ เลขานุการกลุ่มบริหารทั่วไป ครูพี่เลี้ยงนักศึกษาฝึกประสบการณ์วิชาชีพครู ครูที่ปรึกษาระดับชั้นมัธยมศึกษาปีที่ สองทับแปด ครูเวรประจำวันพฤหัสบดี และงานอื่นๆที่ได้รับมอบหมาย ภาคเรียนที่หนึ่ง ปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบสาม ได้รับมอบหมายให้ทำการสอนตามตารางดังนี้ ภาคเรียนที่สอง ปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบสาม ได้รับมอบหมายให้ทำการสอนตามตาราง ดังนี้ ชั่วโมงปฏิบัติงาน หนึ่ง ชั่วโมงสอนตามตาราง จำนวน เจ็ดร้อยสามสิบสี่ ชั่วโมง สอง งานสนับสนุนการจัดการเรียนรู้ไม่รวม พี แอล ซี จำนวน หนึ่งร้อยหกสิบสอง ชั่วโมง สาม การมีส่วนร่วมในชุมชนการเรียนรู้ทางวิชาชีพ พี แอล ซี จำนวน หนึ่งร้อย ชั่วโมง สี่ งานตอบสนองนโยบายและจุดเน้น จำนวน สามสิบ ชั่วโมง รวมทั้งสิ้น หนึ่งพันยี่สิบหก ชั่วโมง การพัฒนาตามหลักเกณฑ์และวิธีการที่กคศ.กำหนด จำนวน ยี่สิบ ชั่วโมง อบรมออนไลน์หลักสูตรอบรมการจัดการเรียนรู้วิทยาการคำนวณสำหรับครูมัธยมศึกษาปีที่ หนึ่งถึงสาม รหัสหลักสูตร หกสามศูนย์สองห้า หน่วยงานที่จัดสถาบันส่งเสริมการสอนวิทยาศาสตร์และเทคโนโลยี จำนวน ยี่สิบ ชั่วโมง การมีวินัย คุณธรรม จริยธรรม และจรรยาบรรณวิชาชีพ ข้าพเจ้าไม่เคยถูกลงโทษทางวินัย และจรรยาบรรณวิชาชีพ ด้านการจัดการเรียนการสอน การสร้างและพัฒนาหลักสูตร มีการวิเคราะห์หลักสูตรมาตรฐานการเรียนรู้และตัวชี้วัด นำไปออกแบบหน่วยการเรียนรู้ให้สอดคล้องกับมาตรฐานการเรียนรู้ ปรับประยุกต์หลักสูตรรายวิชา และหน่วยการเรียนรู้ให้สอดคล้องกับบริบทของสถานศึกษา ผู้เรียน ท้องถิ่น สามารถนำไปปฏิบัติได้จริง มีการประเมินผลการใช้หลักสูตรอย่างเป็นระบบ การจัดการเรียนรู้ การออกแบบหน่วยการเรียนรู้ ได้ออกแบบหน่วยการเรียนรู้และคำอธิบายรายวิชา โดยการประยุกต์ใช้ให้สอดคล้องกับบริบทของสถานศึกษา ท้องถิ่น และเหมาะสมกับผู้เรียน มีกิจกรรมการเรียนรู้ด้วยวิธีการปฏิบัติที่สอดคล้องกับธรรมชาติของสาระการเรียนรู้อย่างหลากหลาย และสามารถนำไปปฏิบัติได้จริง ประเมินผลการใช้หน่วยการเรียนรู้ และนำผลการประเมินมาปรับปรุงพัฒนาให้มีคุณภาพสูงขึ้น การจัดทำแผนการจัดการเรียนรู้ มีการวิเคราะห์ผู้เรียนเป็นรายบุคคล จัดทำแผนการจัดการเรียนรู้ สอดคล้องกับการออกแบบหน่วยการเรียนรู้ ธรรมชาติของผู้เรียน และบริบทของสถานศึกษา และท้องถิ่นที่มีองค์ประกอบครบถ้วนตามรูปแบบที่หน่วยงานการศึกษา หรือส่วนราชการต้นสังกัดกำหนด และสามารถนำไปปฏิบัติได้จริง มีกิจกรรมการเรียนรู้สอดคล้องกับธรรมชาติของสาระการเรียนรู้ และผู้เรียน มีบันทึกหลังการสอนที่สอดคล้องกับวัตถุประสงค์การเรียนรู้ และนำผลมาพัฒนาแผนการจัดการเรียนรู้อย่างเป็นระบบ กลยุทธ์ในการจัดการเรียนรู้ มีการจัดการเรียนรู้โดยใช้รูปแบบ เทคนิค และวิธีการที่เน้นการปฏิบัติ มีความหลากหลาย ใช้สื่อนวัตกรรมเทคโนโลยีการวัดผลและประเมินผล สอดคล้องกับมาตรฐานการเรียนรู้ ตัวชี้วัด จุดประสงค์การเรียนรู้ที่สอดคล้องกับธรรมชาติของผู้เรียน ประเมินผลการใช้กลยุทธ์ในการจัดการเรียนรู้ และนำผลการประเมินมาปรับปรุงพัฒนาให้มีคุณภาพสูงขึ้น คุณภาพผู้เรียน ภาคเรียนที่หนึ่ง ปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบสาม ข้อตกลงกับสถานศึกษา วิชาสังคมศึกษา ศาสนาและวัฒนธรรม รหัสวิชาสอเสือ สองหนึ่งหนึ่งศูนย์หนึ่ง นักเรียนมีระดับผลการเรียนเฉลี่ยเท่ากับ สามจุดหนึ่งศูนย์ นักเรียนมีผลการเรียน ศูนย์ รมส มผ ไม่เกินร้อยละห้า ผลการพัฒนาคุณภาพผู้เรียน ปรากฏว่า นักเรียนมีระดับผลการเรียนเฉลี่ยเท่ากับ สามจุดสองห้า นักเรียนมีผลการเรียนศูนย์ รมส มผ ร้อยละ ศูนย์จุดแปดหก ดังนั้น นักเรียนมีผลการพัฒนาคุณภาพ เป็นไปตามข้อตกลงกับสถานศึกษา การสร้างและพัฒนา สื่อ นวัตกรรม เทคโนโลยีทางการศึกษา และแหล่งเรียนรู้ มีการสร้างและพัฒนาสื่อการเรียนรู้ นวัตกรรม เทคโนโลยีทางการศึกษา เพื่อนำไปใช้ในการจัดการเรียนรู้อย่างเหมาะสม เช่น กิจกรรมเอเชียแลนด์มาร์ค ชุดกิจกรรมการเรียนรู้ด้วยตนเอง การจัดการเรียนการสอนออนไลน์หลากหลายช่องทาง เช่น Google Classroom YouTube Facebook การวัดและประเมินผลการเรียนรู้ ได้สร้างและพัฒนาเครื่องมือวัดและประเมินผลที่หลากหลายเหมาะสม และมีการประเมินผลตามสภาพจริง มีการประเมินคุณภาพของเครื่องมือวัด และประเมินผลการเรียนรู้ นำผลการประเมินไปปรับปรุงและพัฒนาให้มีคุณภาพมากขึ้น การวิจัยเพื่อพัฒนาการเรียนรู้ มีการใช้กระบวนการวิจัยเพื่อแก้ปัญหา หรือพัฒนาการเรียนรู้ของผู้เรียน โดยใช้วิธีการที่ถูกต้องและเหมาะสมกับสภาพปัญหาและความจำเป็น นำผลการแก้ปัญหาหรือการพัฒนาการเรียนรู้ของผู้เรียนไปใช้ในการจัดการเรียนการสอน ด้านที่สอง ด้านการบริหารจัดการชั้นเรียน การบริหารจัดการชั้นเรียน ผู้เรียนและผู้ที่เกี่ยวข้อง มีส่วนร่วมอย่างสร้างสรรค์ ในการจัดสภาพแวดล้อม บรรยากาศที่เอื้อต่อการเรียนรู้ของผู้เรียน มีความปลอดภัยและมีความสุข เช่น ครูและนักเรียนสร้างกฎระเบียบของการใช้ห้องเรียน ส่งเสริมให้ผู้เรียนเกิดกระบวนการคิด มีทักษะชีวิต และทักษะในการทำงาน อบรมบ่มนิสัยให้ผู้เรียนมีคุณธรรม จริยธรรม คุณลักษณะอันพึงประสงค์ ค่านิยมที่ดีงาม ปลูกฝังความเป็นประชาธิปไตย อันมีพระมหากษัตริย์ทรงเป็นประมุข เสริมแรงให้ผู้เรียนมีความมั่นใจในการพัฒนาตนเองอย่างเต็มศักยภาพ การจัดระบบดูแลช่วยเหลือผู้เรียน มีการรวบรวมข้อมูล วิเคราะห์ สังเคราะห์ จัดทำและใช้สารสนเทศของผู้เรียน ในระบบดูแลช่วยเหลือผู้เรียน จัดกิจกรรมเชิงสร้างสรรค์ด้วยวิธีการที่หลากหลาย เช่น การประชุมผู้ปกครอง แบบฟอร์มข้อมูลนักเรียน แบบวิเคราะห์ผู้เรียนรายบุคคล การจัดทำข้อมูลสารสนเทศ และเอกสารประจำชั้นเรียน หรือประจำวิชา ได้จัดทำข้อมูลสารสนเทศ และเอกสารประจำชั้นเรียน ที่มีการวิเคราะห์ สังเคราะห์ อย่างเป็นระบบถูกต้อง และเป็นปัจจุบัน เช่น บันทึกการเข้าร่วมกิจกรรมหน้าเสาธง บันทึกโฮมรูม บันทึกการออมเงิน ด้านที่สาม ด้านการพัฒนาตนเอง และพัฒนาวิชาชีพ การพัฒนาตนเอง ได้จัดทำแผนพัฒนาตนเอง และพัฒนาวิชาชีพ ที่สอดคล้องกับสภาพการปฏิบัติงาน ตามความจำเป็น ตามแผนกลยุทธ์ของหน่วยงานการศึกษา หรือส่วนราชการต้นสังกัด รายงานผลการปฏิบัติงาน และการประเมินตนเอง เข้ารับการอบรมพัฒนาต่างๆ ดังนี้ การพัฒนาตามหลักเกณฑ์และวิธีการที่กคศ.กำหนด จำนวน ยี่สิบ ชั่วโมง หลักสูตรอบรมออนไลน์ การจัดการเรียนรู้วิทยาการคำนวณ สำหรับครูมัธยมศึกษาปีที่ หนึ่งถึงสาม การเข้าร่วมอบรมวิชาการเนื่องในงานวันครู ครั้งที่ หกสิบห้า ในรูปแบบออนไลน์ เข้าร่วมอบรมต่างๆ เพื่อพัฒนาในวิชาชีพ จากการทุ่มเทและมุ่งมั่นในการปฏิบัติงานอย่างเต็มศักยภาพ ส่งผลให้ได้รับรางวัลดังนี้ หนึ่ง รางวัลครูดีไม่มีอบายมุข ประจำปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบสาม สอง รางวัลครูดีของแผ่นดินขั้นพื้นฐาน การพัฒนาวิชาชีพ มีการเข้าร่วมชุมชนการเรียนรู้ทางวิชาชีพ นำองค์ความรู้ที่ได้รับไปใช้ในการจัดการเรียนการสอน สร้างนวัตกรรม และสร้างเครือข่ายชุมชนแห่งการเรียนรู้เพื่อพัฒนาวิชาชีพต่อไป ขอกราบขอบพระคุณคณะกรรมการทุกท่านที่ให้เกียรติสละเวลาอันมีค่ายิ่ง มาประเมิน กลั่นกรอง ตรวจสอบข้อมูลเอกสารหลักฐานในการปฏิบัติงาน เพื่อขอเลื่อนวิทยฐานะตามหลักเกณฑ์ ว ยี่สิบเอ็ด ในวันนี้ ข้าพเจ้า นางสาวทิพย์สุดาศรีละบุตร ขอน้อมรับคำติชม เพื่อนำไปพัฒนางานในครั้งต่อๆไป ขอกราบขอบพระคุณ